บอกโอเคเลยพี่ <laughs> เข้าไปเลย
ไปด้วยกันเธอกับฉันไปด้วยกันอืม
เอาต่อ
<laughs>
<laughs> ดูนะ องค์แห่งการดื่มสุราและเมรัยเนี่ย ท่านมีอยู่สี่อย่างเห็นไหม
ครับ
สุราเมรยภาโว สิ่งที่เป็นสุราและเมรัย อันนี้อย่างหนึ่ง สิ่งนั้นตั้งไว้อยู่นะ
ครับ
เป็นขวดเป็นโถเป็นโหลว่าตั้งไว้อย่างนั้นก่อนนะ อันที่สอง ปิวิ ปิวิตุกามตา
ประสงค์จะดื่ม
มีความประสงค์จะดื่ม สมมุติว่าสิ่งนั้นตั้งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยไหหนึ่ง
ครับ
ตั้งอยู่ แล้วเราก็มอง ใช่ไหม อันนี้เรามองละ มีความประสงค์จะดื่มแล้วนะ ตั้งใจเจตนาเจตสิกเกิดแล้วนะ ข้อนี้นะ ปิวะนัง ทำการดื่ม อันเนี้ยวิริยะเจตสิกนะ ข้อสามอะ
ครับ
ข้อสองเป็นเจตนาเจตสิก มีจิตคิดจะดื่มแล้วนะ ข้อสามเนี่ยเป็นวิริยะเจตสิกก็คือขยันนะ ทีเนี้ยเห็นเขาวางอยู่ข้างหน้า ไม่มีมือจะยกก็เอาเท้ายกขึ้นมาดื่มนะ มือเท้าไม่ว่างก็ให้คนอื่นยกขึ้นมาให้ใส่ปากดื่ม
อืม
ได้ไหมคะ
ได้
ไม่ได้จริงๆเหรอ
ได้
<laughs> ว่าได้ว่าได้เลย
ได้ บางคน
<laughs> หมายถึงถ้าคุณปุ่นเนี่ยบอกว่า คุณเอกคุณเอก ตอนนี้มือไม่ว่างนะ ไปหยิบแก้วนั้นมาให้พี่หน่อยสิ แล้วเอามาใส่ปากพี่ให้หน่อย คุณเอกจัดเลยนะ
อ๋อ
เออ เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ย มีประชุมเล็กน้อย
ประชุมเล็กน้อย
<laughs> มีประชุมเล็กน้อย พี่ไม่ว่างเลย มือพี่เลอะ มือพี่ไม่ว่างเลยเนี่ย นะ เอาเอามาให้พี่หน่อย พี่รู้สึกหิวน้ำ
กึก
นั่นแน่
กึก
เห็นไหม
สดชื่นสดชื่น
เย็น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 เนี่ยเขาชอบเย็นด้วยสินะเห็นไหม
กึก อ่า อ่า
น้ำแข็งนะลอยเคว้งอยู่
เออ
โอ้โห อีกนิดนึง อีกนิดนึง พอไหมพี่ พอไหม อีกสองอึก <laughs> อีกสองอึก
พักนี้เอาของวางเลยมานั่งคุยกัน
<laughs> เห็นไหมว่า อันนี้เนี่ยมีความประสงค์จะดื่มเสร็จแล้วทำการดื่มนะ ดื่มด้วยตัวเองไม่ได้ก็ใช้ให้ผู้ผู้อื่นเอามาให้ดื่ม ใช่ไหมคะ ขยันขนาดนั้นเลยอะใช้เขาอะนะ
รัก รัก
แล้วถ้าทำด้วยตัวเองก็คือมือไม้ มีกี่มือมีกี่นิ้วหยิบมาให้หมดเลย หลายๆคนจับสองมือประคองเอาไว้กลัวมันหก <laughs> พูดเองก็ขำเองเห็นภาพ
อืม
เห็นภาพ
ภาพภาพตัวเอง
เห็นภาพ ยังกระซดน้ำแกง เฮ้ย ทำท่าเหมือนซดน้ำแกงเลยนะ <laughs> มัชชนังมีการมึนเมานะ ดื่มแล้วไม่เมาไม่มี ดื่มแล้วไม่มึนไม่มีหรอก เพราะสารชนิดนี้ที่ที่เรียกว่าอะไรนะตะกี้
เมทิลแอลกอฮอล์
เมทิลแอลกอฮอล์ใช่ไหม มีสารชนิดนี้อยู่ถ้าไม่มึนไม่มีเล็กน้อยก็ต้องมึนแล้วเพราะมันเข้าไปใน เฮโมโกลบิน <laughs> เข้าไปในเม็ดเลือดเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยองค์แห่งการดื่มสุราให้เรารู้ว่าจะผิดจะถูกเอาตรงนี้เป็นประมาณด้วยนะคะ
เข้ากระแสเลือด ยา
อ๋อได้เวลาสมควร <laughs> คุณปุ่นบอกว่าไม่น่าจบเร็วเลย
<laughs> กำลัง กำลังสนุกเลยนี่แหละเออ
เดี๋ยวอาจารย์ดูตรงนี้ก่อนนะว่ามีการสรุปไหม อืมแป๊บหนึ่งคุณเอกขอบคุณมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อาจารย์ขอสรุปให้จบตรงนี้นะอ่าจบจบที่หน้าหนึ่งสองแปดเนี่ยเอาหน้าหนึ่งสองเจ็ดให้จบก่อนนะ
ครับครับ
อีกนิดเดียว อันหนึ่ง ในสุตตนิบาตอัฏฐกถาแสดงถึงโทษแห่งการดื่มสุราว่า ยัสมาปนะมัชฌปายีอัฏฐังนะชานาติธัมมังนะชานาติมาตุปิอนุ อะไรนะคะอันตรายังขออภัยนะคะ แว่นตาคนแก่กโรติ <laughs> อันตรายังกโรติปิตุปิพุทธปัจเจกพุทธตถาคตสาวกานัมปิ อันตรายังกโรติ ทิฏฐธัมเมจะ คะระหังสัมปราเยจะ ทุกขติงอปราปริยาเย อุมมาทังปาปุนาติ ผู้ที่ดื่มสุราอยู่เป็นนิจย่อมไม่รู้จักผลย่อมไม่รู้จักผลนะไม่รู้จักเหตุย่อมทำอันตรายแก่ทรัพย์หรือชีวิตร่างกายของมารดาบิดาและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลาย ในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ย่อมได้รับคำครหานินทาจากบัณฑิตและสัปบุรุษทั้งหลายเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วย่อมไปสู่ทุคติภูมิสำหรับในภพที่สามเป็นต้นไปนั้นย่อมเป็นผู้ที่มีสติฟั่นเฟือนวิกลจริต ภพที่สามเป็นต้นไปอปราปริยเวทนียะใช่ไหมคะ
ครับภพที่สามใช่ครับจนกว่าถึงนิพพานครับ
ด้วยเหตุอืมใช่ค่ะ สาธุตั้งแต่ภพที่สามเป็นต้นไปจนถึงปรินิพพานนี่ก็คือกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือนอยู่หลายภพหลายชาติเลยนะ
ใช่ ครับ
ด้วยเหตุดังกล่าวนี้พระมหาพุทธโฆษาจารย์จึงได้วินิจฉัยโทษของการดื่มสุราไว้ว่า อปิเจถะสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานะเมวะ มหาสาวัชชังนะตถาปานาติปาตาทโยกัสมา มนุสสภูตัสสปิ อุมมัตตกะภาวะสังวัตเนนะอริยธรรมันตรายะกรณะโต เมื่อกล่าวตามความเป็นจริงแล้ว ในศีลทั้งห้านั้น การดื่มสุราเมรัยที่เป็นเหตุแห่งความประมาท ย่อมมีโทษมาก ส่วนศีลสี่ข้อ มีปาณาติบาต อะไรคะ มีปาณาติบาตเป็นต้นเหล่านี้ ไม่มีโทษมากเหมือนการดื่มสุราเมรัย เพราะการดื่มสุราเมรัยนี้ ย่อมกระทำให้ผู้นั้นเป็นบ้า อันเป็นอันตรายต่อมรรคผล ถ้าใครมึนเมาแล้วเนี่ย ถ้าไปทำเรื่องพวกนี้เนี่ยจะยากมากเลย เนาะ มันขวางเนาะ
ครับ
เออ เรียกว่าขวาง
เป็นเหตุ
การดื่มสุรานี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เพราะบุคคลที่กระทำทุจริตต่างๆที่ผิดกฎหมายก็ตาม ไม่ผิดกฎหมายก็ตาม ที่ปรากฏอยู่ในโลกทุกวันนี้ ก็เนื่องมาจากสุราเป็นเหตุเป็นส่วนมาก แต่บุคคลโดยมากนิยมการดื่มสุรา ฉะนั้นจึงมองไม่เห็นโทษ หรือแม้แต่จะเห็นโทษ แต่ก็ไม่อาจกล่าวแสดงโทษของการดื่มสุราให้ปรากฏได้ เพราะตนเองก็ชอบดื่มอยู่แล้ว หรือถ้าตนเองไม่ดื่ม ญาติพี่น้องของตนชอบดื่ม จึงทำให้เกิดความเกรงใจ ไม่อาจกล่าวว่าได้ ด้วยเหตุนี้ สัปปุรุษทั้งหลายจึงเปรียบเทียบสุรานี้เหมือนหัวหน้าโจร ที่ใช้ลูกน้องให้ไปทำการทุจริตต่างๆ ตนเองเป็นแต่ผู้บงการ และให้ลูกน้องนั้นถูกจับได้ ผลจะปรากฏว่าลูกน้องผู้กระทำนั้นตกเป็นจำเลยที่หนึ่ง หัวหน้าตกเป็นจำเลย หัวหน้าโจรตกเป็นจำเลยที่สอง ข้อนี้ฉันใด ผู้ดื่มสุราแล้วกระทำทุจริต ผลที่ได้รับก็คือผู้นั้นย่อมไปเกิดในอบายภูมิ ในการที่ได้ไปเกิดในอบายภูมินี้ เจตนาเจตสิกที่เกี่ยวกับการกระทำทุจริตของผู้นั้น ย่อมตั้งอยู่ในฐานะเป็นจำเลยที่หนึ่ง เจตนาที่เกี่ยวกับการดื่มสุรา ย่อมตั้งอยู่ในฐานะเป็นจำเลยที่สอง ฉะนั้น
อืม
จบ
ครับ
การอธิบายกาเมสุมิจฉาจาร ที่ท่านบอกว่าอนุโลมเนาะ
ครับ
อนุโลมเข้าในอกุศลกรรมบทสิบนะ เอาละนะ
เอาสุราเข้าไปแนบครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราต้อง ถ้าเรามีความ สนใจ อย่าลืมว่าเข้าไปอ่านในเรื่องของการหมักการดองของอะไรบ้าง หลังจากนั้นไปดูองค์ องค์ประกอบของการดื่มสุราแล้วผิด
ครบองค์ ครบองค์ใช่ครบองค์ครับ
สี่ข้อนะ อ่า เนาะ
อาจารย์อันนี้ยาเสพติดก็อยู่ในนี้ด้วยไหมพวกยาเสพติดมึนเมา
ค่ะ
ยาเสพติดก็อยู่ในจริงๆก็อยู่ใน
มีค่ะ ที่เป็นพวกฝิ่นกัญชาที่ท่านพูดนะ
ก็อยู่ใน
ใช่
อยู่ในข้อห้าสุรา
อยู่ในค่ะ ใช่ใช่ อยู่ในส่วนของข้อห้าเลย
ข้อห้า
ก็คืออนุโลมเข้าในอกุศลกรรมบท เพราะเมื่อ เมื่อไหร่ ตรงนี้นะอาจารย์เอาในหนังสือมาพูดนะ
ครับ
คราวใดที่มีการเสพสูบฝิ่นในนี้นะ คราวนั้นถ้าเกิดบุคคลนั้นมึนเมาเมื่อไหร่ก็ไปผิดประเวณีได้
ครับ
สงเคราะห์เข้าไปในอกุศลกรรมบทข้อข้อหนึ่งข้อหนึ่งย่อยนะ โอเคค่ะ เช้านี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไว้ช่วงบ่ายมาเจอกันใหม่นะคะ ค่ะ สาธุอนุโมทนาทุกท่านค่ะ
ครับ